กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับ แม่เรียนครับท่านผู้ชม แม่เรียนเป็นฝันดีแห้งครับท่านผู้ชมเนาะฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆครับท่านผู้ชม ผีหน้ามาหาครับ ผีหน้าผู้ชายมาหา ถือพระองค์บักใหญ่ครับ ถือพระองค์บักใหญ่สีทองทองคำแท้ครับ สีทององค์บักใหญ่ขอดใส่ผ้าแพรมาให้แม่เรียนครับท่านผู้ชม ขอดใส่ผ้าแพรมาให้แตกแสงมาบ แตกแสงสีทองเหลืองอลามนะครับเนาะ คุณแม่เลียนเพิ่นก็รับเอากับผีนาครับเอาเข้าไปไว้ในห้อง แสงกับพุ่งกระจายออกมาจากห้องเลยครับผมเต็มอัญะ คุณแม่เลียนตื่นขึ้นมาจนน้ำตาไหลครับท่านผู้ชมจนไห้เนาะครับเนาะ เราดีใจแห้งครับ ตัวเลข2ตัวเด็ดๆสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกับแม่เลียนกันครับ ครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่เรียนสวัสดีค่ะ
โอ้เนาะครับเนาะ ก็มาติดตามแบบกระชั้นชิดแบบด่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขสิยังอยู่คือเก่าบ่ครับแม่เลียนฝันจังไดครับเมื่อคืนนี่เว้าสู่ FC กับบ่าวแอมเราทงฟังหนะครับ
เมื่อคืนนี่ ฝันว่าเพิ่น มีผู้ชายเพิ่นถือพระมา พระนั่นองค์บอกไงเหลื่อมมาบมาบก็ว่าท้องคักๆแล้ว
โอ้เหลื่อมเลยบ่ครับ
พระนั่นเหลื่อม
แตกแสงอยู่บ่ล่ะคุณแม่
มัน เป็นแสงภาพมาแล้วเหลื่อมมันน่ะเป็นสีทองมันบ่เป็นสีอันนั้น
ปาดโถู ครับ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 เป็นสีทอง
แดง สีทองเหลืองอลามเลยแล้วเพิ่น
อืม
อันนี้ที่แรกนั่นเพิ่นขอดใส่แพร่เพิ่นพายมาเพิ่นว่าพายหยังหรอว่า โอ้ยอยู่นี่ละอยู่น้ำข่อยนี่ละเพิ่นว่าข่อยสิเอามาให้เจ้าเพิ่นว่าจะค่อยทะเบิ่งเอาเพิ่นว่า
อืม ครับ
บัดนี้
ขอดใช่ได้บ่แป้
พอแต่ ขอดใส่แพร่มาเพิ่นพายมาเลย
อืม ครับห่วยสร้างว่า
ผู้ชายนั่น
ครับ
บ่เป็นผู้หญิงไดเป็นผู้ชาย
โอ้
ขอดหยังน้ออันบ่าวเอ้ยหน้าเอ้ยว่าโอ้ยเออเออเจ้าค่อยทะเบิ่งเดี๋ยวข่อยเศร้าไม่แห้งก่อนเพิ่นว่าข่อยยังเมื่อยอยู่เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลย เออเออกันขนาดกันเจ้าวางสั่นเดี๋ยวข่อยสิไปตักน้ำมาให้กินก็เลยว่า
อืมแม่ว่า
เออ ก็เลยตักน้ำมา ใส่ อันนั้นกระติกมาให้เพิ่นยันเพิ่นบ่อิ่ม
อืม
ก็เลยเอาใส่กระติกมาให้เพิ่นกินมันอิ่มเพิ่นก็กินจนอิ่มพุ่นล่ะ
โอ้
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นว่ามามาเบิ่งอีสาวเพิ่นว่าหน้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เอาขอดเพิ่นก็แก้แพ้แก้แพ้เพิ่นออกพอแต่แก้แพ้เพิ่นวางไว้ฮึว่า อันนั้นพระตัวนั้นก็เลยว่าน่ะ
ครับ
ก็บ่ตื่นบ่ท่วงละเนาะก็ว่าพระว่าแต่เพิ่นสิเอาไปใส่มาใส่
ครับ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอามาให้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นแก้ออกแล้วเพิ่นก็ว่า อ้าวเพิ่นว่ามานั่งลงเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ข้อยสิมอบให้เจ้าเด้อพระองค์นี้เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยเอาพระนี่ออกมาเพิ่นก็มามอบให้ วางใส่อันนั้นให้ ก็เลยอันโจมย่อขึ้นย่อใส่หัว
อืม
เอาเข้ามือเอาเข้ามือเอาเข้ามือไว้เพิ่นว่า
อืม ครับครับครับ
บัดนี้ก็จังค่อยได้โจมพระนั่นเขาเมื่อไว้โอ้ยเหลื่อมภาพภาพเอาไปว่างไว้ในห้องเหลื่อมมาบมาบแล้วบัดนี้ก็จะค่อยได้ออกมาเว้ามาละขนคิงลูก เพิ่นจะค่อยได้ถืออันจะค่อยได้ออกมาหาเพิ่น
อืม
บัดนี้โอ้ยกินน้ำเศร้ามีแห้งกินน้ำอิ่มแล้ว
ครับ
อันนั้นสิเมื่อใดเพิ่นว่าได้กินอิ่มแล้วเพิ่นว่า
อืม
ได้กินอิ่มแล้วเพิ่นว่าสิเมื่อเด้อแน่
ครับ
เจ้า อันนี้มาจังไดแน่นี่ มาจังไดข้อยก็เอานี่มาให้เจ้านี่ล่ะเอาพระนี่ล่ะมาให้เจ้าเพิ่นว่า
เอาพระมาให้ โอ้ครับครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อว่า
ครับ
เออให้คุณพระคุ้มครองเจ้าเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เด่นให้อยู่ดีมีแห้งว่า
ครับครับครับโอ้สาธุสาธุ
อยู่บนใดอยู่บนใดก็ให้เจริญเจริญให้มีแนวปกปักรักษาเจ้าก็คือกันเพิ่นว่า
อืม
เจ้าได้แล้วล่ะเจ้าได้มีแนวมารักษาเจ้าแล้วเพิ่นว่า
อืมมีพระมาให้ได้แล้ว
เออเจ้าได้แล้วเจ้ามีแนวมารักษาเจ้าแล้วอยู่นำเจ้าตลอดเด้อเพิ่นว่า
โอ้โอ้ครับครับ อืมครับครับ
อันนั้นรักษาเอาดีๆคุ้มครองเอาเบิ่งเอาเพิ่นว่า
โอ
ก็เลย้ว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อน้าเอ้ยว่าเจ้าให้ข่อยก็เลยว่า
ครับ ครับอืม
มัน ย่างเขาไปซองเบิ่งบัดนี้ดีใจแห้งเลยเขาไปซองเบิ่งก็โอ้โหตั้งไว้มันก็หุ่งหมดแล้ว
เหลื่อมเลย
เหลื่อมหมดในห้องนั่น
โอ้ย
หุ่งเบิด
หุ่งเบิดเลย
หุ่งเบิดแล้วบัดนี้ พ้องแต่ย่างก็ไปซองมาอุ้ยงามว่าถือใจหลายดีใจแห้ง ดีใจย่างออกมา ว่าสิมาหาเพิ่นว่าสิมาเว้านำเพิ่นอีก เพิ่นพะย่างรีบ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 ไปเลย
หายแวบเลย
บ่หายแล้วเพิ่นก็ย่างไปนำทางตีย่างไปเลยเอิ้นน้าน้าน้า
ครับ
ลบมาก่อนลบมาก่อนเพิ่นก็บ่ลบเพิ่นก็ไปไวไวไวไป
อืม
โตผัดดีใจว่า อันนั้นสิเว้าอีหยังแน่ดีใจหลายน้าสิขอบคุณขอบหยัง
อืมครับครับ
บ่ทันได้ว่าจังไดซ้ำขอบคุณแต่ที่แรกๆเพิ่นเอามาให้
อืม อืมครับครับครับ
เพิ่นก็เพิ่นว่ากินเดียมแล้วไปก่อนเพิ่นว่าว่าแต่เพิ่นเว้าเล่นเมาแต่เอาผ้าไปไว้อยู่
ครับ
โตผัดดีใจแห้งผัดเข้าไปส่องเบิ่งในห้องแม่เอ้ยเหลืองอลามงามหุ่งเบิด
บ่ ป๊าดโธ่
หุ่งเป็นแสงเลยได้อยู่ในห้องนั่น
ครับ ครับ
อุ้ยดีใจว่าซั่นดีใจหลาย
อ๋อครับครับครับ สาธุสาธุเลขก็คือสิเข้าล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ ว่าสิเข้านั่นแล้ว
อันเป็นเลขตัวใดคุณแม่ให้ไปมื้อนั้นตัวเก่าอยู่บ่
ให้ไปมื้อนั้นนั่นได้ยินแต่เพิ่นเว้าในหูก็16 15เพิ่นว่า
16 15
16 15เด้อเพิ่นว่าซื้อเอาเพิ่นว่าหรือมันสิ เอาก็เอา65นำแน่ก็ได้เนาะเพิ่นว่า16
ครับครับ
15เอาก็ซื้อ16
ครับ
15 กับ 65นำ
ก็กลับหน้า กลับหน้ากลับหลังเนาะ
แม่น
บัดที่เมื่อคืนมาฝันได้พระได้หยังเนาะ
พระเพิ่นเอาพระมาให้ผู้เก่าแล้วโอ้ยดีใจหลายห้วยว่า สมาดีแท้น้อจนน้ำตาไหลตื่นขึ้นมายังน้ำตาไหลอยู่
โอ
ดี้ใจหลาย
ครับครับครับโอ้โอ้โอ้
ผีนาผู้เก่านั่นบ่
ก็ผู้เก่าล่ะผู้ชายนั่นล่ะผู้เก่าล่ะ
ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายคนเก่าแต่คนหัวหยองนี่บ่มา
แต่ผู้หญิงนั่นหัวหยองนั่นบ่มาเพิ่นก็ให้อันนั้นเด้
อืม
เพิ่นให้ข้าวโพดมากินมื้อนั้นเพิ่นก็อันนี้อยู่
อุ้ยเว้ามาก็ขนคิงลูกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นมาอยู่แต่มื้อนั้นล่ะเพิ่นให้ข้าวโพดนั่นแต่นี่อะผู้ชายผู้สูงๆดอกย่างคงยองคงยองคนบ่ อันนี้ คนบ่ บ่อ้วนบ่จ่อยบ่หยังคนคล่องแคล่งกำลังว่องไวนี่ล่ะ
พอดีพอดี อืมครับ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 
ไปมาว่องไวนั่นล่ะสีดำแดง
ผิวดำแดงเนาะครับเนาะ
ก็เออเอาน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นกินจนอิ่มโอ้อิ่มแล้วล่ะไปก่อนเด้อว่าแต่เพิ่นเว้าเล่น
โอ้ น้ำก็หนึ่ง น้ำแปลว่าหนึ่งพระนี่แปลว่าหยังพระห้าบ่
จักเด้บ่แม่นห้า
พระห้า
ห้าหกบ่คือหยัง
ครับนั่นมันก็15 16เนาะครับคุณแม่เนาะ
ก็สิจังซั่นตัว
อืมอันคุณแม่อันเลี้ยงเส้นไก่เพิ่นยังครับนี่
โอ้ยวังเสาร์นี่ล่ะไปวังเสาร์นี่
อืมเส้นมื้อเช้านี่เนาะ
ไปสั่งเอาไก่อันนั้นไก่บ้าน เก้าโต
ครับโอ้
ไก่บ้านเก้าโตกับอันนั้นหมูแน่
ครับ
แล้วก็ซื้อของผลผลากหมากไม้ไปแน่
อืมไปวัดบ่
ไปให้เพิ่นกับผ้าเจ็ดสีมามัดแน่
โอ้ครับครับครับ
ซื้อมาครบเบิดแล้ว ก็ยังเหลือหลายเติบอยู่ดอกก็สิค่อยให้เพิ่นกินเพิ่นอยากไป
อืมทยอยไปทยอยไปครับคุณแม่
แม่นอยู่ก็ไว้กินแน่ก็สิทำบุญไปนำแน่
อืมถึงว่า
ใส่บาตรใส่พกไปนำแน่เรื่อยๆไปนั่นล่ะ
ครับถึงว่าอยู่ฝันดีฝันได้พระได้ทองเนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ยขนคิงลุกแล้วดีใจว่าสั่นหุ่มๆลุกขึ้นมาไห้เลย
โอ้ครับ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 อืม
ดีใจหลายจนไห้เลยวังเสาร์ไห้เลยนั่งไห้เลยแล้ววังเสาร์นี่ดีใจหลาย
จนไห้เลย อืมครับครับครับ
ฝันซื่อๆดอกหังดีใจนะบ่เคยฝันจักเทื่อว่า
น้ำตาไหลออกมาเลย ครับ
เพิ่นเอาผ้าให้ย่างเข้าไปหุงเบิดในเฮือน
ครับครับครับ
ก็เลยดีใจหลายก็เลยโอ้ยดีใจดีใจอยู่เท่าเดียวนี่
ครับ
เมื่อยอยู่ไปหาขุดกระปอกกระปูหาแย่มดแดงก็ยังดีใจอยู่
<chuckles> ครับ <chuckles>
แต่ว่า ใจนี่มันเมื่อยแล้วมันท้อมันบ่ท้อใจนี่มันเมื่อยแต่มันบ่ท้อแต่มันดีใจ
มันดีใจมันปลื้มใจ
มันดีใจมันภูมิใจแล้วมันกำลัง้ใจมันมี
โอ ครับ FC ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่
ก็เลยดีใจไป
ครับผมหลายคนเนาะครับเนาะทุกคนล่ะครับ โอ้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับเนาะครับเนาะ คุณแม่เลี้ยง ฝันดีแฮงเนาะคุณแม่แนวนี้เนาะ
ฝันดีอยู่โอ้ย
15 16นี่ล่ะเนาะแต่สามตัวยังบ่ทันได้เนาะ
แม่น ยังอยู่ลูกหลานกะเด่นปู่ย่าอาวอาป้าลุงกะเด่นที่ให้มากก็ให้ได้บุญพลา
โอ้
ให้คุณพระคุณเจ้าเพิ่นนำไปคุ้มครองเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นไปบนได้ขึ้นใต้ลงเหนือก็ให้มีคนดีซอยคุ้มครองรักสมรักษาเด้อลูกเอ้ยน่าเอ้ยอาวอาสา
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุคุณแม่ก็คือกันครับ
ธุสาธุ อย่าให้ขาดให้เขินเด้อเงินทองกระเด็น
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณแม่เรียน
อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ป่วยให้โซ่
โอ้สาธุสาธุอืม
ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีแต่คนดีๆล่ะเบิ่งคุ้มครองปกปักรักษาเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ อืม สาธุนะครับผม
แม่ก็บ่มีหยังให้แม่ไม่มีหยังให้คืนแม่มีแต่นี่ล่ะให้แต่พรลูก เอาอาป้าน่ะบ่าวนี่ล่ะเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อบุญค้ำบุญสู้
สาธุครับผมครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ก็ให้แข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับมีโชคมีลาภครับผมไปนำกันครับ
จ้าสาธุสาธุ สาธุให้มีโชคนำกันเด้อลูกเอ้ยเอาอา
ครับผมก็ขอ อืมครับ
ให้มาอีกเด้อพระเทพบุตรพระดาซอยลูกซอย
สาธุสาธุสาธุ
FC ลูกผู้ขาเด้อสาธุสาธุ
ครับตัวเลขก็คือ1516ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
ยัง1516คือเก่านั่นล่ะ
ครับครับครับ
แต่ว่าพันดีอยู่
ครับ
โอ้ยพันดีหลายว่าพันดีหลายแล้ว
ครับ เอาเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะ สิแคป หน้าจอเขียนไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข2ตัว1516ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่เรียนได้หลายครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆเบาแอมเราทงกับ FC เนาะครับเนาะงวดวันที่1งวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่เรียนครับกราบสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
เดี๋ยวเบาแอมเราทงกับสิเขียนไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขแม่เลียนครับ ตัวเลขแม่เลียน1516ครับท่านผู้ชมเนาะ ผีหน้าถือพระมาให้ ก็แสดงว่าเพิ่นย้ำตัวเลขตัวเก่าล่ะครับท่านผู้ชม ย้ำตัวเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2565ครับ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับแม่เลียนครับ นะครับเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่เลียนอีกครับงวดนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ